นี่นะฮะตั๋ว ห้าร้อยเยน นี่ฮะตรงนี้ทางขวามือ มีที่ซื้อตั๋วก่อนนะแล้วค่อยเดินขึ้นไปกันอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน สวยเหมือนรูปไหม อ่า
ให้บอยเกาะตรงกำแพงน่าจะสวย ให้บอยไต่กำแพงขึ้นมา
ไต่ง่ายนะไม่ยากนะเนี่ย นี่ครับเดินเลยมาหน่อยตรงมุมนี้ก็จะสวย สวยสุดนะเห็นทั้งเจดีย์ส้มแล้วก็ ตัว ด้านขวามือนี้ด้วยนะครับสวยพอดีเลย ใบไม้เปลี่ยนสีพอดี คนป่วยเป็นไงบ้างครับ
ตึงท้อง
ตึงท้องอยู่นะ เดี๋ยวคลิปให้คุณหมอดูหน่อย นี่ฮะคนป่วย คนป่วยที่มาด้วยในทริป เพราะว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จสี่วันก็ต้องบินเลย นะสู้มากเลยฮะเดินเยอะ มาญี่ปุ่นเดินเยอะ อ่า สวยงามครับเที่ยงแล้ว เรามาอยู่ที่วัดทอง นะ วัดทองแต่ว่าไม่ได้เข้าไปนะ <laughs> ไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวเพื่อนเข้าไปเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูนะ ถ่ายรูปเข้าให้ดูนะครับวัดทองก็มาขอเงินขอทองนะครับตอนนี้จะว่ามา รอกินร้านโอโคโนมิยากินี่ร้าน ไดโนจินะครับ อืม รอคิวหน้าร้านนิดหน่อย นะ ข้างๆก็มีร้านทงคัตสึนะเผื่อใครอยากกินทงคัตสึก็ได้ เดินออกจากวัด เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาหน่อยนะที่นั่งในร้านไม่ค่อยเยอะ ต้องดูก่อนว่ายังไง เดี๋ยวเราไปค่อยไปดูบรรยากาศในร้านกันนะ นะครับ อืม ในร้านก็จะมีโต๊ะประมาณนี้ครับไม่เยอะมากร้านเก่าแก่หน่อย ต้อง เหมือนเจียวไข่ แล้วก็ใส่ไป นี่ อ่ะของกุ้งพี่ป่ะ ของกุ้งพี่เออโอเค